ก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะอีกครั้งนะครับ ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ผมมีคำถามจะถามพี่น้องทุกคนนะครับว่า สมมุตินะครับถ้า พี่น้องได้ไปเจอหนองน้ำ ลึก ที่ที่เรา ในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน เราไม่รู้จักด้วย ถ้าเราเจอหนองน้ำลึกนั้นน่ะ น้ำในนั้นก็ มืดนะครับ เรามองไม่เห็นข้างใน ครับ ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ คิดว่าพี่น้องจะกล้าที่จะลงไปในน้ำนั้นไหม เป็นที่ที่เราไม่เคยไปด้วยเนาะ แต่จะลงไปทำไมก่อนเนาะ ไม่รู้เนาะ คือเป็นสมมุตินะครับว่า ถ้าเรา ให้ลงไปเนี่ยเรากล้าลงไปไหม ไม่กล้าเนาะ ผม ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่า บางคนอาจจะกล้าเนาะ แต่ก็ไม่กล้าเหมือนกันเนาะ ครับ ก็ ผม ผมเองเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเนาะ เพราะว่ากลัว ในน้ำนั้นมีอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะ ดูหนังเยอะไปหน่อยเนาะ <laughs> เราจะจินตนาการ ต่างๆนานานะครับ แต่จริงๆแล้วก็ ถ้าเราไม่เคย คิดว่ามันจะมี สัตว์ประหลาดอะไรสักอย่าง อาจจะจริงๆมันอาจจะมี สัตว์น้ำมีพิษใช่ไหมครับ เช่น อะไรอะ งูใช่ไหม มีปลิงใช่ไหมครับ อาจจะมีจระเข้นะครับ คือเราก็ไม่รู้จักที่นั่นเนาะ เราก็ กลัวนะครับ สิ่งที่ผมกลัว จริงไม่ใช่น้ำ นะครับ แต่เป็นอะไรไม่รู้ที่อยู่ในน้ำครับ แล้วเราไม่เห็นมัน นะครับ เพราะว่า ปกติเราก็อาบน้ำดื่มน้ำ เป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวน้ำเนาะ คือเรากลัวสิ่ง อะไรไม่รู้ที่มันอยู่ในน้ำ วันนี้นะครับก็ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ เราจะมาอธิษฐานร่วมกันก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบคุณที่ วันนี้พระองค์ ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมกัน อธิษฐานประชุมและนมัสการพระองค์ เราขอพึ่งพาในสติปัญญาของพระองค์ที่จะให้ เราได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์และ เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของพระองค์ เราขอ นำสติปัญญานี้ให้เรา ใช้ในการดำเนินชีวิต โดย พึ่งพาพระองค์ เราขอฝากทูลไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเคครับ จากเมื่อกี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือ สิ่งที่เราไม่รู้นะครับเราก็จะกลัวเนาะ อะไรก็ตามถ้าเราไม่รู้ เราจะกลัวมันนะครับ ทั้งๆที่ มันอาจจะไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวก็ได้เนาะน้ำอาจจะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่สมมุติถ้าเรารู้รู้จัก ว่าน้ำตรงนั้นน่ะมันไม่มีอะไรนะครับ เรารู้มันเนาะอย่างเช่น อาจจะเห็นมีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือ มีป้ายบอกว่า ตรงนี้น้ำไม่ลึกใช่ไหมเราสามารถเล่นได้ มี มีคนที่จะเล่นน้ำอยู่ด้วยกันกับเรานะเราก็จะไม่กลัว พอ เราไม่กลัวนะครับเราก็ พอเรารู้สิ่งนั้นเราก็จะไม่กลัวแล้วเรา สิ่งไหนที่ เป็นอันตรายนะครับอย่างเช่นน้ำลึกนี่เนาะเราก็จะเลี่ยงมัน น้ำตื้นเราก็ไม่เป็นไรเราจะไม่กลัวนะครับ และก็ เราสามารถขจัดความกลัวนั้นได้ยังไงครับ คือเราต้องรู้ใช่ไหมครับ รู้โดยการมีปัญญานะครับ ความรู้ที่ถูกต้องนะครับจะช่วย ให้เรา เข้าใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เลี่ยงปัญหา หรือแก้ไขปัญหา ต่างๆ ที่เราเผชิญอยู่ได้นะครับแต่เราต้อง มีปัญญา นะครับ ปัญญาที่ บอกมานี้ ไม่ใช่ปัญญา ที่เราจะจบสูงๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์นะครับ แต่เป็นปัญญา ที่ มีคุณค่านะครับเป็นทางของพระเจ้านะครับ นี่จะเป็นปัญญา สำหรับพวกเรานะครับ แล้วเราจะมีปัญญาได้ยังไงนะครับวันนี้เราจะมาดูในพระคัมภีร์กันนะครับ พี่น้องครับถ้าพูดถึงสติปัญญาเนี่ย ในพระคัมภีร์นะครับเรา นึกถึงใครครับ ซาโลมอนนะครับ ซาโลมอนก็ เป็นคนใน พระคัมภีร์นะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องสติปัญญานะครับเพราะว่าซาโลมอนได้รับสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ แล้วก็ซาโลมอนนี้ก็เป็นคนที่เขียนหนังสือสุภาษิตนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมคำสอนนะครับ เป็นรวบรวมปัญญา สำหรับการใช้ดำเนินชีวิตนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่มือของการใช้ชีวิตโดยปัญญาเลยก็ว่าได้นะครับ ในตอนที่ซาโลมอนนะครับได้แต่งตั้งเป็นกษัตริย์นะครับ เขาได้ถวายสัตวสัตวบูชานะครับ เป็นเครื่องเผาเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวนะครับ จำนวน หนึ่งพัน ตัวนะครับ และในคืนคืนนั้นเองนะครับที่ หลังจากที่ ซาโลมอนได้ถวายเครื่องบูชาแล้วก็พระเจ้าก็ได้ปรากฏต่อหน้าซาโลมอนนะครับ แล้วก็ตรัสกับซาโลมอนว่า เจ้าสามารถ จะขอสิ่งหนึ่งนะครับ อะไรก็ได้จากพระเจ้านะครับ ให้ขอพระเจ้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพี่น้อง ได้สิทธิ์ แบบนั้นต่อหน้าครับพี่น้องจะทำยังไงจะขออะไรครับ ไม่รู้เนาะเราขอเราอาจจะขออยู่แล้วเนาะ
ขอเงินแล้วกัน
โอเคครับ เราจะมาดูใน สองพงศาวดารบทที่หนึ่งข้อที่สิบนะครับ ขอ ก้านช่วยอ่านให้เราฟังนะครับ ในสองพงศาวดารบทที่หนึ่ง ข้อสิบถึงสิบสองครับ
พงศาวดารบทที่หนึ่งข้อที่สิบถึงสิบสองนะครับ ขอประทานสติปัญญาและความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะปกครองต่อหน้าชนชาตินี้ เพราะใครเล่าจะพิพากษาประชากรอันมากมายนี้ของพระองค์ได้ พระเจ้าตรัสตอบซาโลมอนว่า เพราะว่าสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเจ้า และเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง เกียรติ หรือชีวิตของพวกคนที่เกลียดชังเจ้า และทั้งไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว แต่ได้ขอสติปัญญาและความรู้เพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อเจ้าจะพิพากษาประชากรของเรา ผู้ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นพระราชาเหนือเขาทั้งหลายนั้น เราจะให้สติปัญญาและความรู้แก่เจ้า เราจะให้ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และเกียรติแก่เจ้าด้วย อย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดผู้อยู่ก่อนเจ้า หรืออยู่ภายหลังเจ้าจะมี
ขอบคุณครับ เห็นไหมครับว่าซาโลมอนได้ขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ เพื่อที่จะปกครองประชากรของพระเจ้านะครับ ซึ่งการทูลขอของซาโลมอนนี่ก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับ เพราะว่า ซาโลมอนไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติ ไม่ได้ขอเกียรติยศ ไม่ได้ขอชื่อเสียงนะครับ ไม่ได้ขอชีวิตยืนยาวนะครับ เพราะว่าซาโลมอนขอสติปัญญา เพื่อประชากรของพระเจ้านะครับ พระเจ้าพอพระทัยมากครับ ดังนั้นพระเจ้าเลยประทานให้ทุกอย่างเลยนะครับ สติปัญญาที่ขอนะครับ และให้ความให้ทรัพย์สมบัตินะครับ ให้ความมั่งคั่งเกียรติยศนะครับ แถมให้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัย แล้วก็ให้โดยที่มากกว่า คนก่อนหน้าและหลังจากนั้นจะได้รับอีกนะครับ คือมากที่สุดเลยเนาะ ฉะนั้นเราควรจะขอ แต่ต้องขอ ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์สมบัตินะ ไม่ใช่ ชื่อเสียงนะครับ เราอาจจะขออย่างนั้นเนาะ แต่ว่า เพื่อให้พอพระทัยพระเจ้านะครับ เรา ควรขอสติปัญญานะครับ แล้วก็ เป็นที่น่ายินดีนะ ที่ พระเจ้าได้ให้ให้อยู่แล้วเนาะ คือ พระเจ้าประทานพระวจนะ นะครับ คำสอนอยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ก็คือสุภาษิตนี้นะครับ ก็จะเป็น เครื่องมือที่จะให้เราได้ใช้สำหรับ เป็นปัญญาที่จะประกอบ ใช้ในชีวิตนะครับ ในหนังสือสุภาษิตนะครับ มี ข้อที่ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของ หนังสือสุภาษิตเล่มนี้เลยนะครับ คือ สุภาษิต บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดนะครับ จะขอ คุณโออ่านให้เราฟังนะครับ ในสุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อที่เจ็ดครับ
สุภาษิต บทที่หนึ่งข้อที่หก
บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ครับ
ความยำเก พระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน
ขอบคุณครับ จุดเริ่มต้นของความรู้ครับ อย่างแรกเลยคือ ความยำเกรงพระเจ้านะครับ ความยำเกรงคืออะไร ความยำเกรงก็คือ ความเกรงกลัวนะครับ ความ เคารพนะครับ คือการเชื่อฟังนะครับ คือการยอมจำนนนะครับ ยกตัวอย่าง พ่อแม่ยำเกรงลูกนะครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พ่อแม่ยำเกรงลูกนะครับ คือ ลูกต้องยำเกรงพ่อแม่นะครับ ใช่ไหมครับ คือการ เกรงกลัวนะครับ เคารพเชื่อฟังนะครับ เด็กๆที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็คือคนโง่นะครับ เพราะคนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอนนะครับ แล้วพ่อแม่ขออะไรจากลูกไหมครับ ก็ไม่ขอนะครับ แต่เป็นพ่อแม่ ที่ให้ลูกนะครับ ลูกจะเป็นคนขอจากพ่อแม่ ขอการเลี้ยงดูนะครับ ขอการสั่งสอนนะครับ ลูกจะเป็นผู้รับจากพ่อแม่นะครับ อย่างเช่นถ้าลูกขอเงินพ่อเนาะ คงไม่มีลูกคนไหนไปกระชากคอเสื้อพ่อแบบเอาเงินมาใช่ไหมครับ ถ้าทำอย่างนั้นนี่อาจจะไม่ได้เงินนะ อาจจะแถมอาจจะไม่โตด้วยก็ได้นะครับ ถ้าพ่อดุเนาะ แล้วคริสเตียนเราเนี่ยครับ ขอพระเจ้ายังไงครับ แน่นอนเราขอโดยการอธิษฐานใช่ไหมครับ เราอธิษฐานเราพึ่งพาพระเจ้านะครับ เราขอ แล้วมีท่าทียังไงครับ มีท่าทีที่ถ่อมใจใช่ไหมเราขอ กษัตริย์โซโลมอนก็ขอปัญญาด้วยความถ่อมใจเหมือนกันนะครับ กษัตริย์โซโลมอนตอนที่ขอก็บอกว่า ขอประทานสติปัญสติปัญญาและความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะปกครอง ต่อหน้าชนชาตินี้นะครับ เพราะใครเล่าจะ พิพากษาประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้นะครับ ซาโลมอนก็ ถ่อมใจด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่า ใครจะสามารถ ดูแลประชากรของพระเจ้าได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า เป็นสิ่งที่ยากนะครับ ซาโลมอนก็ต้อง ขอพระเจ้าที่จะดูแล ด้วยความถ่อมใจนะครับ นี่แหละซาโลมอนพูดแค่นี้เองครับ แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความยำเกรง และความถ่อมใจ ทำให้พระเจ้าพอพระทัยมากนะครับ เพราะฉะนั้น ความยำเกรงพระเจ้าก็คือ การถ่อมใจนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญญา จะขอ คุณขันแก้วอ่าน สุภาษิตบทที่สาม ข้อห้าถึงข้อแปดนะครับ สุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงแปด
จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระยาเวห์ และจงหันจากความชั่วร้าย นี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้า และความสดชื่นแก่ร่างกายของเจ้า จงถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์ ด้วยทรัพย์สินของเจ้า และด้วยผลแรกแห่งผลทุกอย่างของเจ้า
ขอบคุณครับ และในยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าถึงแปดเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคน ด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ แต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเล ที่ถูกลม พัดซัดไปมา คนคนนั้น จงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตนนะครับ คือถ้าใครที่ ขาดสติปัญญานะครับ ให้ขอจากพระเจ้านะครับ อย่างแรกเราอย่างแรกเลยคือเราต้องถ่อมใจด้วยนะครับ การแสดงความถ่อมใจคือ การยอมรับนะครับว่า เราไม่มีนะครับเราขาดนะครับ เรารู้ตัวว่าเราเองไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเรา เราจึงขอ นี่คือการถ่อมใจนะครับ ถ้าคนคิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้วฉลาดอยู่แล้วดีอยู่แล้ว ก็จะไม่ขอใช่ไหมครับเพราะว่ารู้ว่าตัวเองดีอยู่แล้วเนาะอันนี้คือ ไม่มีการถ่อมใจนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปบอกเราว่าแต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย ถ้าเราขอโดยสงสัยนะครับแสดงว่า เรากำลังพยายาม หาหมายสำคัญนั้นอยู่นะครับ แบบนั้นไม่ใช่เรียกว่าความเชื่อนะครับ อย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ให้เราแน่นะครับ ดังนั้น ให้เราระวังในการขอนะครับขอพระเจ้าด้วยความถ่อมใจยำเกรงพระเจ้านะครับ แล้วทำไมเราต้องขอปัญญา จะขอ พี่มนอ่านสุภาษิต บทที่สามข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดนะครับ
สุภาษิตบทที่
บทที่สามข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด
สุภาษิตบทที่สาม ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดนะคะ มนุษย์ผู้พบปัญญาและมนุษย์ผู้ได้ความเข้าใจก็เป็นสุขดีหนอ และผลที่ได้จากปัญญาย่อมดีกว่าผลที่ได้จากเงิน และผลผลิตผลิตผลของปัญญานั้นดีกว่าทองคำ ปัญญาล้ำค่ากว่าอัญมณี และทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนาไม่อาจเทียบ ไม่อาจเปรียบกับปัญญาได้เลย ถึงข้อที่เท่าไหร่นะคะ
สิบเจ็ดครับ
ชีวิตยืนยาวอยู่ในมือขวาของปัญญา ส่วนในมือซ้ายมีความมั่งคั่งและเกียรติยศ ทางของปัญญาเป็นทางของความร่มรื่น และวิถีทั้งสิ้นของปัญญาคือความสงบสุข
ขอบคุณครับ ในพระคัมภีร์นะครับเปรียบเทียบปัญญานะครับเป็น สิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับ แต่ต้องเป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้าด้วยนะครับไม่ใช่ปัญญาจากมนุษย์นะครับ ปัญญาที่มาจากพระเจ้าคือปัญญาจากเบื้องบนนะครับที่มีทั้ง ความชอบธรรมความยุติธรรม และความเที่ยงธรรมนะครับ นี่คือปัญญาจากพระเจ้านะครับ คนที่พบปัญญาอย่างนี้แล้ว และได้เข้าใจก็จะพบแต่ความสุขมีแต่ความสุขที่แท้จริงนะครับ คนที่ มีเงินมากมายนะครับแต่ว่า ไม่พบปัญญาของพระเจ้านะครับคนนั้นก็ไม่มีทางมีความสุขได้นะครับ เพราะว่าคนนั้นก็จะยึดมั่นในทรัพย์สินเงินทองเนาะ เขาจะพยายามแสวงหา ให้มี ให้มีเงินทองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในใจก็จะคิดถึงแต่เรื่องจะทำยังไงนะครับ ให้มีเงินเนาะ อยากมีนะพอมีแล้วก็อยากมีอีกใช่ไหมครับไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายแล้วถ้าคนคนนั้นไม่มีปัญญานะครับ เงินทองที่มีเหล่านั้น ก็ไม่มีค่าอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับ สักวันมันก็จะหมดนะครับ เพราะว่าไม่แสวงหาปัญญาของพระเจ้านะครับ เขาก็ต้องคอยเติมมันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ ไม่มีความสงบสุข ในสุภาษิตบทที่สามข้อสิบแปดนะครับบอกว่า ปัญญาเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแก่ผู้ที่ฉวยเธอไว้ บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบาย ในข้อนี้ เปรียบเทียบปัญญานะครับ นอกจากเปรียบเทียบปัญญาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วเนาะ ยังมองภาพของปัญญาเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับ เป็นตัวแทนของปัญญา ปัญญาในทางของพระเจ้าก็เหมือนผู้หญิง สาวที่มีสติปัญญานะครับเป็นหญิงที่ชอบธรรมนะครับ ส่วนปัญญาของทางโลกนะครับเป็นปัญญาที่ เป็นปัญญาของมนุษย์นะครับ เปรียบเสมือนหญิงแพทย์สยาเป็นปัญญาที่แสวงหาแต่ตัณหา และความโลภนะครับ มีการ แข่งแย่งชิงดีนะครับมีการเอาเปรียบนะครับ ต่างจากปัญญาในทางของพระเจ้านะครับที่มีแต่สันติสุขนะครับ เป็นต้นไม้แห่งชีวิต แก่ผู้ที่ที่ฉวยเธอไว้นะครับ บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบายนะครับ นอกจากจะ นอกจากเราจะแสวงหาปัญญาจากพระเจ้าแล้ว เราฉวยเอาไว้แล้วนะครับเรายังต้องยึดไว้แน่นด้วยนะครับ พี่น้องครับ กษัตริย์โซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่ มีสติปัญญานะครับที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ ในบั้นปลายของชีวิตนะครับ กษัตริย์โซโลมอน ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้านะครับ ไม่ได้ยึด ปัญญาของพระเจ้าไว้แน่นนะครับ ไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้านะครับ โซโลมอน หันไปเล่นการเมืองนะครับ แล้วก็แต่งงานกับ แต่งงานกับหญิงต่างชาตินะครับ แล้วก็ทำให้นำจิตใจท่านไปนมัสการพระอื่น กษัตริย์ซโลมอนนำสติปัญญาที่ได้จากพระเจ้านั้นไปใช้ในทางโลกครับ ซึ่ง มีแต่ความแตกแยกเนาะ เริ่มต้นได้ดีครับแต่ว่าจบ ตอนหลังนะครับมาเสียตอนหลังนะครับ ฉะนั้นให้ พี่น้องคว้าปัญญาของพระเจ้าไว้ ยึดไว้ยึดไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็หมั่นเพิ่มพูนปัญญาของพระเจ้าด้วยนะครับ เพิ่มพูนปัญญาของพระเจ้าแล้วก็ปัญญา อย่างพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ แล้วพี่น้องก็จะมีสันติสุขนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ให้เรายำเกรงพระเจ้านะครับ ให้เราพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานขอ ปัญญาจากพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ให้เราทูลขอต่อพระเจ้าด้วยความถ่อมใจนะครับ วางใจในพระเจ้า และไม่สงสัยในฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับ ให้เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้านะครับ แล้วเราจะได้ สิ่งที่เป็น สิ่งที่ยั่งยืนนะครับ เป็นความสุขที่แท้จริงนะครับ เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการแต่ข้าพระบิดาเจ้า ขอบคุณ ใน พระวจนะของพระองค์ขอบคุณที่ คำสอนของพระองค์ สามารถที่จะ เป็นสติปัญญาเป็นปัญญาที่จะให้เราได้พึ่งพาและนำไปใช้ สำหรับชีวิตของเรา ขอให้ เรา ยึดมั่นในสติปัญญาของพระองค์ และเชื่อใน ความรอด ในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้เรา เราขอขอบคุณและอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน